ค่ะคุยกันต่อนะคะช่วงสุดท้ายต้องดูเลยว่าตกลงมีภัยอะไรบ้าง
ครับ
ที่เป็นภัยไอทีหรือเรียกว่าโจรออนไลน์นะคะต้องระวังอะไรมีอะไรบ้างคะ
ครับภัยเดี๋ยวนี้มันมีมารูปหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับไม่อย่างเร็วๆนี้มีภัยหนึ่งที่เรียกว่า keylogger
คือ
keylogger คือเหมือนคล้ายๆกับว่ามันจะทำการจับการพิมพ์ของเรา คือคุณนายาเนี่ยอยู่บ้านคิดว่าไม่มีใครรู้ว่าเราพิมพ์อะไร
อืม
แต่ว่าพอแฮกเกอร์เขาจะทำการจับเก็บจัดเก็บว่าเราพิมพ์อะไรไปแล้วบ้าง เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเราเล่นเว็บไซต์ปกติคงไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดเราไปเข้า username password ที่มันสำคัญสำคัญ อย่างอีเมลของเราเองหรือว่าอย่าง
อืม อืม
iBanking เองก็ตามมันจะอันตรายมากนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้
เขา
อืม
ต้องระวัง
จะรู้เลยว่าเราพิมพ์เมื่อไหร่
ใช่ครับ
พิมพ์อะไรบ้างเช่นเดี๋ยวนี้จะโอนเงินไปให้ลุงแจ่มซะหน่อย
พิมพ์อะไรบ้าง ครับ
อืม
สองแสน
น่ะ
ครับ
คีย์เข้าไป
เขาแฮก
ไปเด้งเขาแฮกเลยเขารู้เลยว่าพิมพ์ password
ครับ รู้เลยว่าเราเราพิมพ์อะไร username คืออะไร
เขา แล้วเขาเข้าไปทำอะไรคะก็เอาเงินไปหมดเลยเหรอคะ
เออ ผมผมก็ให้เบอร์บัญชีคุณไปไง
ใช่ครับ
ขณะที่ลุงแจ่มก็ให้มา
อ่าเอาเบอร์บัญชีไปเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ครับ
ใช่ไหม หรือว่าเอาเบอร์บัตรเครดิตไป
ครับนั้นอันตรายมากเพราะฉะนั้นการ
เป็นไงฮะเงินหมดแบงก์เลยนะเนี่ย
ครับเงินหมดเกลี้ยงเลยทางแบงก์หรือว่าแม้แต่ password ของอีเมลของเราเองก็อาจ
อืม
อืม
จะโดนแฮ็กไปได้
แค่เขียนกันสองสองคำนี่นะ
อืม
ครับ
หมดตัวเลยใช่ไหม
อืม
ครับเป็นไปได้ครับ
โอ้โหนี่คือความร้ายแรงของ
ครับไอ้
ของ
อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า keylogger เพราะฉะนั้น
โจรอินเทอร์เน็ตเลยนะเนี่ย
ค่ะ
นะ
การจะแก้คือเราพยายามถ้าเราไปใช้พวก keylogger ครับบางทีมันจะอยู่ในพวกคอมสาธารณะ
อืม
คือถ้าเราไปใช้ตามอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับ
อ๋อตามร้านอินเทอร์เน็ต
ใช่ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า
หรือบางทีในออฟฟิศเนี่ยอะ
ถ้าเราจะไปใช้ในพวก
ค่ะ
Public คอมพิวเตอร์นะครับ เราต้องใช้เล่นเล่นอินเทอร์เน็ตทั่วไปพอ แต่อย่าไปใส่อะไรที่มันสำคัญสำคัญ
อืม
ครับ
นะครับ
โอเค keylogger ก็คือลอกที่เราเขียนข้อความไป
นะครับ ครับ
อืม
มีอะไรอีกฮะอาจารย์ครับ
และอาจจะมีพวก
ค่ะ
ภัยพวกการพวกอีเมลการแฮ็ก password ของ
อืม
hack password ฮะ
เรา เพราะว่ามีมีนักวิชาการเคยบอกแล้วครับว่าภัย password ในโซเชียลมีเดียใน Facebook ของเราเนี่ย
อืม
กับ password ของอีเมลอ่ะคนชอบตั้งเหมือนกันถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ส่วนใหญ่วันเดือนปีเกิด
ใช่ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเพราะฉะนั้นการตั้ง password เนี่ยเราต้องรู้จักว่าจะตั้งยังไงแต่ต้องใช้ตัว character ที่มันเป็น special character ตัว at ตัว star อะไรลงไปบ้าง
อาจารย์คะยากมากก็คนทำเองก็จำไม่ได้ <laughs> อย่ายากมากค่ะ
นะครับแล้วและอีกอย่างหนึ่งถ้านักวิชาการเขาบอกเลยครับว่าอีเมลเราเนี่ยควรจะมี
ค่ะ
อะไร
สี่แบบสี่อีเมล
อืม
อ่าอะไรฮะ
คือถ้าถ้าลุงแจ่มบอกว่าลุงแจ่มมีอีเมลเดียวทำทุกอย่างตั้งแต่
อ่ะมีอะไรบ้างคะ
อ๋อครับ
เล่นทำการเงินตั้งแต่
หมายความว่า สมมุติ อ่า
อีเมลคุย
อ่ะสี่
อีเมลอ่ะฮอตเมลอ่ะต้องมีสี่สี่อันเลยเหรอ
ครับ คุยกับภรรยาคุยกับนู่นนี่นั่น
อันนี้ส่วนตัวอ้าวอีเมลส่วนตัวหนึ่ง
อ่าส่วนตัว ควรจะมีสี่อย่างนะครับ
อืม
อ่ะสอง
ในวิชาคือส่วนตัวอันหนึ่ง
อ่าส่วนตัวละจะทำอะไรก็ทำเออ
อันที่สอง ครับทำอะไรก็ทำอันที่สองเรื่องการงาน professional
อ่างานอีกงานหนึ่งครับ
ว่างานอย่างหนึ่งว่าอยากจะ
ค่ะ
อืม
ติดต่อเรื่องงานก็อีกอีเมลหนึ่ง
อืม
ครับ
อีเมลที่สามเนี่ยสำคัญน้องเวลาลุงแจ่มเคยว่าอยากจะไปสมัครอะไรที่มันไม่สำคัญมากนะเขาเรียกว่าสแปม
อ๋อสแปมอืม
คือ เราอย่าไป ป้อนอีเมลหลักหรืออีเมลงานของเราให้เป็นอีเมลเนี่ยเป็นอีเมลที่ใช้ในเรื่องเกี่ยวกับ
อ่าเช่น
อยากจะสมัครฟังเพลงอะไรต่างๆ
เช่นไปดู
ซื้อของโหลด
นะครับ
ใช่
เพลง
ใช่
ไปฟังสัมมนาเขาจะขออีเมลเงี้ยใส่นี้ไป
ครับ ก็ใส่อันนี้ไปคืออีเมลเพราะฉะนั้นเวลามี
ใช่ไหมเวลาเราไปสัมมนาให้ลงทะเบียนไง
ดิฉันเพิ่งรู้นะ
ใช่ครับ
ก็จะขออีเมลด้วย
คะให้อีเมลเดียวหมดเลย
เออเอา
ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
มีอยู่อันเดียว
ถ้าใช้อีเมลเดียวมันจะทุกอย่างมันจะมาลงหมดเลยเวลาโดนแฮ็กก็จะอันตราย
อ่ามีสิทธิ์หมดตัว อ่า
เวลาไปแบงค์แบงค์ขอก็ให้อยู่อันเดียว
นะครับ
อันนี้เป็นของเขาเรียกอะไรสาธารณะ
ครับ ครับใช่
อืม
อืม
เป็นอันสุดท้ายจะเป็นคล้ายๆ
อ่าอ่า สุดท้ายอะไรฮะ
secret email คือ
Secret email
เวลาอีเมลทุกอันโดนแฮ็กกันหมดเนี่ย
อืม
มันจะมีอ่ะ
เราจะมีอีเมลอันสุดท้ายเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้บ่อยนะครับแต่เป็นอีเมล
อืม
alternative email ไว้เป็นอีเมลสำรองคือเวลาให้กรอกในของเรานะครับพอคนโดนแฮ็กอีเมลอื่นมาเนี่ย
อืม
ครับ
ปุ๊บมันจะมาหยุดอยู่ที่นั่นแล้วเราสามารถมามากู้อีเมลอื่นๆกลับมาได้นะ
อืม
อ๋อ
ครับเป็นตัวยั้ง
อ๋อ ค่ะ
อืม
ยับยั้งเอาไว้ได้
อ่า
นะครับ
ไปฝากไว้ที่นั่นได้ไหมไอไออะไรไอคลาวอะไรใช่ไหม
คลาว
ครับ
ที่เขาบอก
ใช่ไหม
ไอคลาวอะไรสักอย่าง
<laughs> ครับไปเก็บเอาไว้แล้วก็
ใช่ไหม
หรือว่าถ้าเราอยากจะจะกลัวลืม password นะครับ
เนี่ย
เราไม่ควรตั้ง password เหมือนกันหมดนะครับควรจะตั้งให้แตกต่างกันแล้วก็
อืม
โอ้โหแค่นี้ก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
มี password
อัน
ล่ะครับ
ครับ
เดียวก็จำไม่ค่อยได้แล้วค่ะ password
เข้าผิดเข้าถูกแล้ว
ครับ
<laughs> ทุกวันนี้มีทั้ง Facebook Twitter มีโอ้
อินสตา
ครับ
โหเต็มไปหมด
แกรมไลน์อะไรก็เยอะแยะไปหมดเลย
จำไม่ได้ตั้งอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้
เราอาจ
ค่ะ
อืม
จะไป save password พวกนี้ครับไว้อยู่ในคอมของ
ใจผิดใจถูก
อืม
เราแต่ว่า
ครับ
เขียนคล้ายๆ keyword ให้เรารู้คนเดียว
อ๋อ
ฮะวันก่อนจะโหลดแอปยังโอ้โหทั้งห้าหกครั้งยังเข้าไม่ได้เลยลืม
ว่าใช่ ครับ ครับหรืออย่างลุงแจมอยากจะตั้ง password เป็นอะไรที่
อืม
ที่อาจจะเรารู้คนเดียวแต่ว่าเราอาจจะกลัวลืมเราก็ไปเขียน
ฮะ
reminder เอาไว้ว่าเนี่ยเป็นชื่อของเราเป็นวันเดือนปีเกิดแต่ว่าเป็น
และ
keyword
และที่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
คือคนรู้เนี่ยก็ไม่รู้ครับ
อืม
คืออะไรฮะแต่ผมจะไม่ไปตั้งเหมือนเขา
คือ คือตั้ง
ที่บอกว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตั้งเหมือนกันทั้งอีเมลแล้วก็ทาง Facebook เนี่ยครับสมมติ
นั่นเด
ค่ะ
นะครับ
อะไรฮะที่มันคนชอบใช้แล้วมันซ้ำ
อะไรบ้างอะไรบ้างคนชอบใช้
ก็วันเดือนปีเกิดนะครับต้องระวัง
กันเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลย
วันเดือนปีเกิด
ชื่อ
ครับ
อย่าใช้
แฟนเอาชื่อเราชื่อแฟนชื่อกิ๊กชื่ออะไรสารพัดนะคะ
ครับ ชื่อแฟนชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
ครับ
มันควรจะเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างที่ที่จะคนเดายากแล้ว
อืม ฮะ
อืม
ก็เพิ่มตัวตัวสัญลักษณ์พิเศษเข้าไปอย่างเช่นตัว
อืม
at ตัวอะไรเพราะฉะนั้น
อ๋ออ๋อ
เวลาแฮกเกอร์บางคนเขาจะเขียนโปรแกรมที่เช็คคำจาก
อืม
dictionary มั่งเช็คคำที่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับมันจะยากมากขึ้น
ครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้วันเดือนปีเกิดนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะพออาจารย์บอกคนให้ใช้
อืมอันนี้เตือนไว้เลย
at เดี๋ยวนี้ก็แห่แห่ไปใช้
เนี่ย
at แล้วนะ
ใช้ at ใช้ star ใช้ใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็
ก็จะซ้ำแล้ว อืม
เออผมเคยได้ยิน
รวมถึงตัวเลขหรืออะไร
ผมเคยได้ยินเวลาถูกขโมยกระเป๋าสตางค์เนี่ย
ปนเข้าไป
อืม
ก็คือว่าเขาได้ทั้งบัตรประชาชนแล้วเขาได้ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็กล่าวว่าเนี่ยอายุอ่ะดูวันเกิดในบัตรเนี่ยแล้วเขากดตามเนี่ยเงิน
ใช่ ก็เอารหัสเนี่ยไปกด
ครับ
ได้เงินด้วย
ครับ
อืม
บัตรประชาชนเนี่ยต้องต้องระวังครับว่าเราไม่ควรเอาบัตรประชาชนไป
มีโจรบางคนบอกได้เงินแล้ว ใช่ไหม
อืม
ใช้ให้คนที่ที่ไม่รู้จักครับควรจะ
เอาไว้ด้วยกัน อืม
แต่เวลาหายไปหายทั้งกระเป๋าสิคะอาจารย์
อ่า
ครับ
ได้ไปปุ๊บก็เสร็จเลยแล้ว
มี
ครับ
ก็ใช้รหัส
มีอะไรอีกครับอาจารย์ฮะสองเราสองอย่างละอืม
ก็ มีเวลาอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า scan scanning กันนะครับการ
scanning
scanning คือคล้ายๆพอบัตรเครดิตเราเนี่ยพอเราใช้บัตรเครดิตเนี่ยต้อง
แค่นี้
อืม
ระวังว่าอย่าไป เวลามันจะมีเครื่องที่เป็นเครื่องสแกนเนอร์ไปรูดข้อมูลของบัตรเครดิต
รูด อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
ทุกคนเวลาเติมน้ำมันเนี่ยครับให้บัตร
อันเนี้ยโดนกันเยอะแล้วเป็นคดีเยอะ
ให้บัตรไปปุ๊บทุกคนก็
ค่ะ
ให้เขาไปรูดแต่เราไม่ยอมไปดูเลยว่าเขาไปแอบรูดกี่ครั้ง
ไม่ได้ ไม่ได้ไปยืนเฝ้าทุกคนก็ปล่อยจะเอาบัตรไปไหนก็ไปแต่ว่ามันจะมีที่อาจารย์บอกคือ
ใช่ ครับ
scanning เป็นตัวที่มิจฉาชีพเขาเตรียมเอาไว้
ครับต้องระวังให้
มี
เอาอะไรไปบ้างคะ
ดีว่าอย่า
มีมีคนที่ไปซื้อเครื่องไฟฟ้าไงฮะที่เคยร้องเรียนเรา
ใช่
แล้วก็เอาบัตรไปรูดปรากฏ
ค่ะ
ครับ
ว่าอีกวันหนึ่งปรากฏว่า ถูกรูดเยอะแยะเลย
ใช่
ครับ
บอกว่าใช้เครื่องเนี่ยสแกนแถบแม่เหล็กไป
เจ้าตัวไม่ได้ใช้
ครับ
ตัวไม่ได้ใช้แต่มีคนใช้ตลอด
อีกวันหนึ่งพอถูกเอาข้อมูลไปเนี่ย เอาไปใช้ต่างจังหวัดนู่นนี่แล้ว
อืม
หลายแสนนะคะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคือสแกนสแกนแถบแม่เหล็กรหัสเราไปหมดเลย
ใช่ ครับ ได้ข้อมูลไปหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม
อืม
พวกนี้ต้องต้องระวังนะครับคือ
อย่างนี้เราเรากันยังไงฮะห่อไว้ ห่อห่อห่อ
คือเวลาเราจะไปให้ให้คนไป
อะไรนะคะลุงแจ่ม
ห่อ
รูดเนี่ยครับ
หมายถึงจะใช้บัตร
ห่อบัตรเครดิตไงเขาบอกว่าถ้าแค่เดินผ่านเขาก็สแกนได้นะ
ห่อไปก็รูดไม่ได้ฮะ อ้าวเหรอคะ
เออเนี่ยเราเดินผ่านเขาก็สแกนได้สแกน
สแกนได้จริงไหมคะอาจารย์คะมีไหม
ครับ
แม่เหล็ก
แบบเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีโจรเนี่ยไวกว่าเราก้าวหนึ่ง
อืม ใช่เพราะนั้นเขาบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยให้เอากระดาษห่อไว้มันจะสแกนไม่ได้ถูกปะ
ครับ ครับมันมีตัวเลขที่เขา
อืม
ตัวเลขหลังบัตรนะครับว่า
อ๋อ
ก็ต้องสำคัญว่ากันเอาไว้
กำลังกำลังจะบอกว่าบางทีเราใช้บัตรเนี่ยบางทีจ่ายค่าโทรศัพท์นู่นนี่ฉันเป็นคนหนึ่งที่ใช้ประจำบอกเขาหมดอะฮะ
ครับ อืม
<laughs> ลืม
เนอะ
บอกวันเดือนหมดอายุบอกสามตัวเลขหลังบัตรอย่างเงี้ย
เออเรียบร้อยหมด
ครับ
เอาเหรอคะ
อืมถ้าเจอจะหมดแน่
ครับ
ยังโชคดีฮะตอนนี้
หมดเลยสามตัวหลังนี่สำคัญที่สุด
ครับธนาคาร
ค่ะ
ครับ
เขาก็พยายามจะป้องกันตรงนี้นะครับธนาคารใน แบงค์ใหม่ๆแบงค์ใหญ่ๆ
อืม
ครับ
เขามีระบบที่เมื่อก่อนที่เราจะไปถ้าสังเกตนะครับเมื่อห้าปีที่แล้วอยากจะไปรูดเงินทำธุรกรรมทางทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแค่ใส่เลขสามตัวข้างหลังเนี่ยก็ได้แล้วแต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็จะมี
อืม
ใช้ โอ ที พี ที่ผมบอกคือ one time password คือถ้าเราอยากจะโอนเงินอะไรพอ
นะ
กรอกปัจจุบันกรอกง่ายๆเนี่ยไม่มีอะไรหรอกแต่พอถ้าเราจะต้องกรอกที่จะต้องโอนเงินแล้วเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้ส่ง password มาที่มือถือของเรา
อืม อืม
ฉะนั้นพอเราได้ตัวเลขเนี่ยปุ๊บเราค่อยกรอกตัวเลขเนี่ยเข้าไป
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่า one time password หรือ โอทีพีมันจะเป็นการ
อืมอืม ครับ
ช่วยป้องกัน
อืม
บัตรเครดิตนะ
ครับว่า
บัตรเครดิตมันจะจะอืม
เดี๋ยวต้องจำแล้วค่ะ คราวต่อไปต้องระวัง
แต่ว่าเราต้องระวังให้เพราะบางคนเขาพวกแฮกเกอร์บางคนนะครับเขาจะส่งเป็น
อืม
มา
โปรแกรมปลอมเข้ามือถือเราด้วย
อืม
อ่า
แล้วให้กรอกเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่าบัญชีที่เราจะโอนอ่ะมันตรงไหม
อืม
อืม
จำนวนเงินตรงไหมเราจะโอนหมื่นหนึ่งเขาโอนไปล้านหนึ่งในในมือ
ครับ
อืม
ถือเราเนี่ยเราก็ต้องเช็คเอาไว้
อืม
ฮะแล้วมีอะไรอีกฮะ
นะครับ แล้วที่เมื่อกี้ที่บอกว่าการโอนเงินนะครับว่า มันมีโปรแกรมที่เรียกว่า Keylogger คือ
คีย์ล็อกเกอร์
อืม
ทำการจำเวลาเราจะกดอะไรแม้แต่
อืม
โอ ที พี เองก็ตามถ้าเรามันจำเราได้แล้วเขาก็เอาไปโอนใน
อ้าวเราจะรู้ได้ยังไงคะอาจารย์คะบางที
เองได้อีก
ครับ
ก็ไม่ได้ระวังตัวทุกเวลาทุกวินาที
ครับ
อืม
อยู่บ้านก็อยากจะซื้อของโอนเงินให้ลุงแจ่มบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ถ้า
อืม
ทำไงคะ
สังเกตนะครับว่าเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งลองใช้ เอส ซี บี EasyNet นะครับของไทยพาณิชย์เขาจะมีให้เรา
ค่ะ
แทนที่เราจะต้องพิมพ์ตัวเลขลงไปเขาจะให้ กด
กด
ใช้เมาส์เลื่อนไปแล้วกดกดกดแทน
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบงค์เขาจะพยายามยับยั้งป้องกัน
อ๋อ
แต่ผมอย่างที่ผมบอกทุกอย่างภัยมันกันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อืม
แต่เราจะต้องต้องป้องกันตัวเราเองด้วยว่าอย่างเช่นคอมเราก็ต้องรู้จักการสแกนไวรัสบ่อยๆ
อืม
อืม
ครับ
แล้วคอมเราก็ไม่ควรให้คนต่างคนที่เราไม่รู้จักมาใช้
เขาบอกว่าถึงขั้นว่าใครส่งอีเมลอะไรมาหรือโปรแกรมอะไรมาให้ไปโหลดอย่าไปทำ
อืม
ครับถูกต้องครับในอีเมลเนี่ยถ้าเป็นอีเมลแปลกๆที่เราไม่รู้จักนะครับ
จริงไหมคะ อืม
ให้ดูดีให้ดีก่อน
อืม
อย่าให้มาบอกถูกรางวัลลอตเตอรี่อะไรนะครับ
ครับ
อย่าไปเชื่อนะครับตั้งสตินิดนึง
เห็นแล้วเห็นทีไรตื่นเต้นนิดนึง <laughs> หลง
ครับ
นะครับ
ไปทุกที
รวมถึงการใช้ที่ผมบอก keylogger เนี่ยครับ มันจะ พวกแฮกเกอร์เนี่ยเราอย่าปล่อยคอมเราทิ้งไว้เปล่าๆในแล้วเราเดินไปห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าเขาจะใช้พวก ยู เอส บี เนี่ยอันเล็กๆมาแอบเสียบเข้าเครื่อง
อืม
อืม
เรา และ
ดูดข้อมูล
ไม่ไม่ได้ดูดข้อมูลนะครับ แต่เป็นการปล่อยไอ้ตัว keylogger เนี่ยเข้าไปในคอมเราเ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
สียบแป๊บเดียว
บางทีไปวางไว้ในร้าน
ใช่
ฟาสต์ฟู้ดใช่
อืม
ไม่กี่นาทีแล้วเดินไปห้องน้ำมันแอบเสียบปุ๊บ
ไหมคะ แป๊บหนึ่งอืม
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็เอาดึงดึงอันนี้ออกไป
อ๋อ
แล้วเรากลับมาอ่ะเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็นั่งทำธุรกรรมเล่นอินเทอร์เน็ต
อืม
อืมครับ
ตอนเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าพอเราทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยเขาจะแอบจำพวก
อืม
อืม
username password
ค่ะ
ถ้ารู้ password เมื่อไหร่ปุ๊บก็ก็เงินก็หมดแบงก์นั้นๆได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
มันมีวิธีไหมที่เราจะตั้งเครื่องเราว่าเราโดนหลอก แบบเนี้ยโดนหลอกแน่อะไรเงี้ยเตือนเรา
ก็ อาอาจจะไม่มีเป๊ะๆเลยว่าโดนหลอกแน่ๆครับ แต่ว่าอย่างถ้าอย่างในพวก
อืม
iPhone นะครับ มันจะมีที่ถ้ามือถือเราหายเนี่ย เราก็จะตามได้ครับ
ตามได้ อืม
แต่ว่าเราก็พยายามเราต้องพยายามอย่าให้ทำหายก่อนนะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าหายปุ๊บมันจะมี
มันไม่ได้เนี่ยเรานั่งกินข้าวอยู่มันก็มาวิ่งราวเราไปเลยอะเราระวังแล้ว
ครับ
ระวังก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
และคนปัจจุบันเดี๋ยวนี้
เอาต้องระวังกว่า
<laughs>
ก็
เดิมต้อง
กระเป๋าไปแล้ว
ครับ
ระวังมากกว่าเดิม
iPhone ก็จะมีทุกอย่างเลยคราวนี้เพราะ
อืม
อืม
ว่าอย่างที่ผมบอกทั้งทั้งทำธุรกรรมทางการเงินทั้งข้อมูล
ค่ะ
ครับ
อีเมลอะไรต่างๆ เพราะอีเมลเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ถือว่าสำคัญมากตอน
อืม
ค่ะ
นี้นะครับว่ามีข้อมูลอยู่เยอะ
อ้าวยิ่ง
พวกนี้ถือเป็นอาชญากรรมใช่ไหม
ครับเป็นอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับ
เป็นอาชญากรรมอืมแต่ตำรวจจะตามทันไหมเนี่ย
ก็ต้อง อ่าก็ต้อง พึ่งภาครัฐนะครับว่าให้
ต้องจบด็อกเตอร์เหมือนด็อกเตอร์ป่ะฮะ
<laughs> ต้องอาศัยอาจารย์หรือเปล่าต้อง
เอออาจารย์จบด็อกเตอร์อายุยี่สิบห้าเองแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ตำรวจยี่สิบห้ายังไม่จบนะอืม
<laughs> ครับก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนโลกให้ว่าพอโลกเราเปลี่ยนแปลงตามภัยมันก็เปลี่ยนไปนั้นเพราะฉะนั้นต้องให้ทั้งหน่วยงานรัฐเองก็ต้องปรับเปลี่ยนเข้าไปให้
ทำไงฮะ ใช่ใช่ใช่ อืม ฮะ ครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย
ตามโจรให้ทันนะครับ
ค่ะ
มาดูสถานีระวังภัยอ่ะถึงจะรู้
ใช่ค่ะติดตามช่อง
ครับ
ใช่ไหม
rawangpai ที่ไหนตามลุงแจ่มออนแอร์ด้วยนะคะ
ครับ
ใช่
ท่านผู้ชม
โอ้โหเยอะเหลือเกินภัยมารูปแบบใหม่นะไม่ใช่ว่ามีแต่ว่า
เดี๋ยวจะมีมาเตือนเรื่อยๆค่ะ
โจรเข้าไปปล้นแบงก์ปล้นร้านทองใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
หรือว่าวิ่งราวอีกต่อไปคราวนี้ปล้นมาถึงตัวเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมดหมดแบบหมดแบงก์โดยไม่รู้ตัวเลย
ครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวอาจารย์จะ
อืม ครับ
ภาษาไอทีก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้นะคะ
ครับ อืม
ก็วันนี้ถือว่านะได้ข้อมูลเลยนะคะท่านผู้ชมที่
ครับ
รักแล้วก็นิยมเช่นเล่นของเล่นโซเชียลมีเดียอยู่ในโลกไอทีโลกออนไลน์นะ
ครับ ฮะ แต่
ย้ำอีกครั้งเป็นดาบสองคมนะถ้าเราไม่มีสติเราไม่ระวังนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุติสารเกิดวิบูลย์เวชนะคะหัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและก็การสื่อสารมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
แต่เดี๋ยวคงต้องเจอกันอีกหรือเปล่าฮะนะคะถ้ามี
ขอบคุณมากนะครับครับ วันนี้เราต้องลาไปก่อนหมดเวลาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะท่านผู้ชมถ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะคะอยากจะหาทางออกท่านผู้ชมส่งเรื่องราวนะคะเข้ามา
ครับ
ในที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนะคะแล้วก็อยู่ในโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะคะหรือว่าจะส่งจดหมายแบบดั้งเดิมเราก็ชอบนะ
ครับ ฮะ
นะคะ
ส่งมาได้ทั่วโลกเลยนะฮะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ